เอวังเมสุตังเอกังสมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนีเมฆาทเยตาตะระโคงพระเขาวาปันเจวาคีเยพิโคอามันเตศิเทเวเมพพขเวอันตาปะปัชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาเม สุกามสุขัลิกาโนโยโคหิโนคัมโมโปตุจิโกอนาริโยอนาทสารหิตโตโยจายังอาตะกิลามทานโโยโคลทุโคอนาริโยอนาทสารหิตโตเอเตเตพีเขวโพอันเตอนุปขามามาจิมาปฏิปทา ตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาพิญญายสามพุทายนิพพานายสังวัตติกตตมมาจะสาภิกเวมะจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมั ยาภินยาสัมโพทายนิพานายาสัพพัติอิยมวะอริโยอาทังคิโกมาโคเซยัทิทางสัมมาทิทิสัมมาสังกับปสัมมาวาจาสัมมากัมมันตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมม มาสามาที่อายังโคสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพูธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสัมพธาญาเนปานายาสังวัตติทางโคปนภิขเวทุขังอริยสัจจชาติปิทุ คาชราปิทุคามรนาปิทุคังโสกปริเทวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุคาอปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิเวียประโยโคทุโคยามปิชังนัลพะติตามปิทุคังสังขิตเตยนปานจุปาธานาคันธาทุคา อีทางโคปันภิกขเวทุขสมุทโยอริยสัจจยายัาตันหาโปโนภวิกานันธิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทิเนเสยญาทิทางกามตันหาภาวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปันภิกขเวทุขนิโรธโยอริยสัจ จังโยตาัสาเยวตันหายาเสสวิราคานิรโรธโจาโคปตินิสะโคโมติอานาลโยอ,อิทางโคปนาภิเขเวทุคนิโรธทัคามินีปฏิปัาอริยสจัจอยเมีวะอ,อริโยอาทางคิโกมาโคเสยะิทางสัมมาทิทิสั สัมมาสังกัปุสสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชโวะสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาทิอฐิทุคขาอริยสัจจันติเมีิกขเวปุพอนันโตสุตเตสุธรรมเมสุจจาโคุทัปาทิญาณุทัตปาทิปัญญา ทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอ,อุทธปาธิตังโคปนิทังทุขังอริยศาสังปาลินเจยายันติเมีพิขาเวปุพพานโนสุตเตสุธรรมเมสุจากโคอุทธปาธิญาณงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอ,อุทธปาธิตัง โปณนิทังทูขังอริยสัจจังนติเมียพิเขเวบุพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุขอุทปาทิญานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิเขเวบุพ อน็นนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิววชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิฆเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปา อุทธปาิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมีพิขเวปุเพอานโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาทิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา อุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิธังทุคขนิโรโธอริยสัจันติเมพิขเวปุพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทธปาธิยาณนังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุคขนิโรโธอริยสั จัจสาชิกาตาพันติเมพีขเวกุภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปานิทังทุขนิโรธทอริยสัจจสาชิกตันติเมพีขเวปุภูเพอน อนุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางทุกขนิโรธคามิเีปฏิปัาอริยสัจติเมพีขเวปุเพอนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิยานังอุทปา ทีิปัญญาอุทธาปาทิเวชาอุทธาปาทิอาโลณ อุทธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธทาคามินีปฏิปทาอริยสัจจพาเวตาพันติเมียเพียเขเวภูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุ คานิโรทคามิเนปฏิปทาอริยสัจจาวิตันติเมพกขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิยานังอ an ุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาว่ากี่วันจะเมพีขเวอิเมสุจะตุส ja ุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวัตตังทวาทศกาลังยทาภูตังยานทาสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิคเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสาสมาณพรหมณนิยาปัจชายสเทวมโนสายานโนตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสษ ອຳພູທ <at> ົວໂຕປັນຈັນ